กำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตันกันใช่ไหมผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะ ร้าน Deviantshop นั่นเอง เป็นร้านกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ มีโอกาสออกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกล่องสุ่มไก่ตันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงแค่ สี่สิบเก้า point นะครับ แล้วก็ทางร้านยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดก็คือ สองหมื่น Robux นะครับ แล้วก็ แค่ ยี่สิบ point เนาะ เออ แล้วก็ทางร้านนะครับก็ยังมีไก่ตันผลตื่นนะครับ การันตี สามถึงหก บาทนะครับ เพียงแค่ หกสิบเก้า point นั่นเอง แล้วทางร้านก็ยังมีกล่องสุ่มดาบโยรุด้วยนะทุกคนนี่น่าสนใจมากครับ ก็เพียงแค่ ยี่สิบ point นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีไก่ตันการันตีผลตื่น หกหมัดนั่นเองนะครับ ก็เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า point เนาะ แล้วก็ยังมีไก่ตันผลตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับ แล้วก็การันตี หก หมัดนะครับ แล้วก็สุ่มดาบโหดนะครับผมก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า point นะครับ ก็ทางร้าน Deviantshop นะครับ ก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกิจกรรมในเพจของร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับ ก็เผื่อทางร้านได้จัดกิจกรรมฉลองอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Deviantshop แล้วก็อย่าลืมเข้าเพจกันด้วยนะครับ ก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยเด้อ โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่ผมจะมาพากย์เนาะ ผมได้ทำการอัดไว้แล้วนะครับ ก็เลยต้องมาพากย์นะครับ ในขณะที่ผมอัดเนี่ย ผมติดสายนะครับ คุยกับคนในกลุ่มนะครับ ที่จะทำเผ่าด้วยนั่นเองนะครับ ผมเลยไม่ได้ อ่า พากย์เสียงนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ดึงคันโยกแล้วนะครับ ผมก็กดไปที่ประตูเผ่ามิงนั่นเอง แต่ว่ามาเผาใส่บอก ผมก็กดหาอีกนานเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เจอเผ่ามิงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอน้องๆนะครับ พร้อมกันนะฮะ ก็ให้สัญญาณเนาะ ใครที่อยากเข้ามาแจมด้วยก็ต้องมาแบบคุยกันก่อนนะครับ ว่าใครจะทำก่อนเนาะ มันก็จะมีแบบพวกที่แบบ ทำแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนคนนะครับ เพราะว่าติด quest ตอนนี้น้องอีกคนนึงนะครับ เขาหา เอ่อ ตรงไปทำเผ่า เอ่อ เขาเรียกว่ามนุษย์เงือกไม่เจอเนาะ นี่ผมก็จะพาน้องเข้าไปนั่นเองนะ แล้วก็รอน้องเขาสักพัก น้องเขาหาไม่เจอจริงๆหรอ เนี่ยอยู่ข้างๆกับประตูทางออกเลยนะครับ แค่เลี้ยวมานี่ก็เจอแล้วนะครับ นะครับ โอเค คือน้องเขาเพิ่งเปลี่ยนเผ่าเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าเผ่ามนุษย์เงือกประตูมันอยู่ตรงนั้นเนาะ หลังจากนั้นผมก็มาห้องทำเผ่าของมิกนะครับผม เพื่อเตรียมความพร้อมเนาะ หลังจากนั้นผมก็ให้สัญญาณพวกน้องๆนะครับ ให้กดพร้อมกันนั่นเอง นี่นะครับ ทุกคนก็สามารถดูได้เลยนะครับ ว่าผมกดตรงไหนนะครับ ตอนนี้มันไม่ไม่ไม่ขึ้นเลขนับหัวเนาะ มันไม่ขึ้นเลขนะครับ เหมือน มันจะปิดนะครับ ก็เข้าประตูไปเลยนะครับ แล้วผมก็เปิดนะครับ ดูได้เลยนะครับ กดตามที่ผมกดนะครับ ปึ๊บ นี่ก็มาเหยียบอีกแท่นหนึ่งแล้วนะครับ เรียกเรียกยังไงอะ เหมือนแบบ เดินอุโมงค์แล้วมาเหยียบปุ่มนะครับ ก็ผ่านแล้วนะ เผ่ามิงคือง่ายมากนะครับ ผมว่าง่ายที่สุดแล้วแหละ แต่สำหรับคนที่แบบ เอ่อ ไม่ได้ใช้โปรนะฮะ อาจจะยากหน่อยนะครับ ก็แป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รอน้องๆผ่านกันนะครับ ตอนนี้ก็ end moon พอดีนะครับ ถือว่าบุดหวิดมากนะครับ เกือบไม่ได้ทำคลิปแล้วเนาะ นี่ครับ น้องที่ใช้เผ่ามนุษย์เงือกก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่คนที่ใช้เผ่าสกายนั่นเอง สกายนี่ไม่ได้ใช้โปรนะครับ <laughs> มือเน้นๆนะครับผม บอกเลยว่าเกือบเวลาหมดนะครับ ถึงจะผ่านอีกคนนึงเนาะ ที่ใช้เผ่าสกายเปีย ถ้าไม่ผ่านเนี่ยคงไม่ได้คลิปนี้หรอก <laughs> เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยเนาะ น้องเขาก็จะรีตัวให้ผมนะครับ แล้วน้องที่ใช้เผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยไม่รู้นะครับว่าให้ผมทำก่อนเนาะ เพราะว่าผมยังไม่ได้บอกน้องเขาว่าผมขอทำก่อน เพราะว่าผมจะทำคลิปนั่นเอง ผมเลยคุยกับน้องนิดหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่าหลังจากที่คลิปจบเนี่ย ผมก็ช่วยน้องทำไปแล้วนะครับ หรือว่ายังนะ น่าจะยังนะ เดี๋ยวค่อยไปช่วยแล้วกัน ตอนนี้น้องเขาก็ยอมนะครับผม ยอมเป็นวิญญาณให้เรานะครับ ก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับ นี่ครับผมก็วางมาที่ใส่เฟืองเลยเนาะ เราก็กดใส่เฟืองไปเลยนะครับ ผมก็ว่าจะถ่ายรูปนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ แสงหมดก่อน นะครับ ผมก็ใส่เฟืองเป็นเฟืองแรกไปเลยนะครับ นี่เราก็ใส่ไปเลยนะ ส่วน quest ของแต่ละเฟืองเนี่ย ผมไม่ได้ทำการสอนนะครับ หรือทุกคนอยากให้ผมมาสอนก็ช่วยบอกนะครับ ใครนะครับที่อยากให้ผมแบบสอนทำเผ่า หุ่นยนต์บ้างไซบอร์กบ้างนะครับ หรือว่าเผ่าอื่นๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนี่ครับ หลังจากที่ทำเป็นขั้นแรกก็จะมีหางแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปทำภารกิจได้เลยเนาะ นี่ค่อนข้างเท่นะครับทุกคน แต่ก็ความเท่ก็กินไม่ได้เนาะ หลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าจะใช้สคริปต์นะฮะ ในการ awake เผ่านั่นเองนะครับ ก็คือมารุนะฮะ ตอนนี้ ผมก็มา ทำเผ่าตื่นนะครับ หรือว่าแปลงร่างเผ่าให้ครบสามรอบเพื่อทำ quest ของ ฟันเฟืองที่หนึ่งเนาะ นี่นะครับ ก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ ของเผ่ามิงนั่นเอง ก็มาอีกน้องคนหนึ่งนะครับ มากับอีกน้องคนหนึ่งเพื่อจะมาถ่ายรูปกันนะครับ <laughs> ก็แอบซนๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ แล้วก็ยืนแอคถ่ายรูปกันนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอก นี่ครับ เปิดเอฟเฟกต์สูงเลยนะฮะ นี่อย่างสวยเลยทุกคน อันนี้ก็เผ่ามิงนะครับ อันนี้ของผมเป็นขั้นแรกนะฮะ ยังไม่ใช่ขั้นสิบนั่นเอง เดี๋ยวผมค่อยทำขั้นสิบ ผมเอาคลิปให้คนดูทำก่อนนะฮะ ผมค่อยไปไล่ทำเป็นขั้นที่สิบนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ นี่เลย ผมก็เลยลองถอดผ้าคลุมตะคาโตริออกนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยเนาะ โอเคครับ ในวิดีโอนี้ผมคงต้องไปแล้วนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำเผ่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาเนาะ ก็ในคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอตัวไปกินข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว โอเคครับ